สำหรับคนที่ทำงานนอกบ้านร้านอาหารตามสั่งหรืออาหารจานเดียวง่ายๆ คงจะเป็นมื้อกลางวันที่สะดวกที่สุดนะคะ แต่ทราบไหมคะว่าการกินอาหารแบบเดิมๆ ซ้ำกันบ่อยๆเนี่ยก็มีโอกาสทำร้ายสุขภาพของเราได้ โดยที่เราไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้นวันนี้มาดูไปด้วยกันนะคะ ว่ามีอาหารจานเด็ดจานไหนบ้าง ที่เราต้องเพิ่มความใส่ใจเมื่อสั่งมากิน สำหรับจานเด็ดจานแรกถึงแม้จะถูกมองว่าเป็นเมนูสิ้นคิด แต่ก็ต้องยอมรับนะคะว่าเป็นจานโปรดของใครหลายๆคน ใช่แล้วล่ะค่ะกะเพราไข่ดาวนั่นเอง ไม่ว่าจะสั่งกะเพราไก่กะเพราหมูสับ หมูชิ้น กระเพราเนื้อกระเพรารวมมิตร หรือจะพิสดารอีกนิดด้วยแหนมหรือหมูยอ จริงๆแล้วก็เป็นเมนูที่พลิกแพลงได้ตามใจเราหลากหลาย 10 เมนูทีเดียว แต่ข้าวราดกะเพราสารพัดเนื้อสัตว์เนี่ยต้องยอมรับนะคะว่ามีปริมาณแคลอรี่ที่สูงมาก บางร้านใช้หมูติดมันไก่ติดหนังก็บวกแคลอรี่เพิ่มเข้าไปอีกครึ่งนึงได้เลยค่ะ แล้วพอไปบวกรวมกับไข่ดาวไข่เจียวเข้าไปอีก 160 กิโลแคลอรี่ คุณผู้ชมคะเบ็ดเสร็จ 1 จาน 700 แคลอรี่เข้าไปแล้ว แล้วใน 1 วันเนี่ยเราไม่ควรจะกินเกิน 1,500 ถึง 1,800 กิโลแคลอรี่ มื้อเดียวยังขนาดนี้แล้วอีก 3 มื้อจะไหวเหรอคะ จริงไหมคะ ข้าวราดกะเพราแสนอร่อยที่หากินได้ง่าย มีแทบทุกร้านที่เป็นอาหารตามสั่ง หรือจะทำกินเองที่บ้านก็ง่ายเช่นเดียวกัน ถ้าจะให้ครบ 5 หมู่แบบเน้นๆเนี่ย เราควรต้องใส่ผักเพิ่มเติมลงไปอีกนิด เช่น ถั่วฝักยาว ข้าวโพดอ่อน หอมหัวใหญ่ หรือแครอท เพื่อที่จะเพิ่มเกลือแร่และวิตามินให้กับอาหารจานนี้สำหรับคนที่อยากกินกะเพราแต่กลัวอ้วน ก็สามารถลดพลังงานจากอาหารจานนี้ได้ด้วยการใช้น้ำมันมะกอกในการทำอาหาร เลือกอกไก่ เนื้อปลาดอลลี่ หรือเนื้อสัตว์ไขมันต่ำอื่นๆ และถ้าเกิดอยากกินไข่เสิร์ฟด้วยแบบ full option แล้วก็เลือกทอดไข่ดาวน้ำ ทอดแบบไร้น้ำมัน หรือเปลี่ยนเป็นไข่ต้มก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ จานเด็ดจานต่อไปค่ะ ข้าวหมูแดงหมูกรอบ จริงอยู่นะคะว่าหมูแดงหมูกรอบเนี่ยใส่เข้าไปในอะไรก็อร่อย แต่ว่าหมูแดงหมูกรอบมีกรรมวิธีในการทำหลายขั้นตอนทีเดียวค่ะ โดยเฉพาะหมูกรอบทำมาจากหมู3ชั้น ความอ้วนนี่คูณ2เท่าไปเลย นอกจากน้ำมันทอดในกระทะแล้วก็ยังมีน้ำมันที่ออกมาจากหมูกรอบเพิ่มเข้าไปด้วย ก็ยิ่งหมูกรอบที่กรอบโดนทอดในกระทะที่ใช้น้ำมันเดิมบ่อยๆ อาจจะก่อให้เกิดมะเร็งได้อีกด้วย ที่สำคัญที่สุด หมูแดงหมูกรอบต้องหมักค่ะ แล้วการหมักหมูอย่างเข้มข้นถึงใจเนี่ยก็จะมีปริมาณโซเดียมที่สูงมาก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดกินบ่อยๆ จะเสี่ยงต่อโรคไตที่จะมาถามหาได้อีกต่างหาก ไหนจะมีซอสหวานๆที่ราดลงมาบนข้าว นี่ก็เสี่ยงต่อเบาหวานได้อีกด้วยนะคะ เมนูต่อไปราดหน้าหมี่กรอบค่ะ เส้นหมี่เป็นแป้ง เอาไปทอดจนกรอบในน้ำมัน มันก็ต้องเพิ่มแคลอรี่อยู่แล้ว บวกกับแป้งมันในน้ำราดหน้าเข้าไปอีก มื้อนั้นเนี่ยเราได้กินแป้งและไขมันจำนวนมหาศาลเลยโดยที่ไม่รู้ตัว นี่ก็เสี่ยงต่อโรคอ้วน ไขมันอุดตันในเส้นเลือด และอื่นๆอีกมากมายนะคะ สุกี้ เห็นสุกี้จะมีแต่ผักวุ้นเส้น บางครั้งเนี่ยเราเลือกกินสุกี้เพราะคิดว่านี่แหละอาหารสุด healthy ไม่มีพิษมีภัยแน่นอน ส่วนประกอบที่พูดไปเป็นอาหารที่ดีต่อสุขภาพค่ะ แต่ว่าทำร้ายเราโดยไม่รู้ตัว นั่นก็คือส่วนที่เป็นน้ำจิ้มนี่แหละ ยิ่งถ้าเกิดใครที่ราดน้ำจิ้มเยอะๆ รสชาติเค็มหวานเปรี้ยวเผ็ดเข้มข้น โรคเบาหวานโรคไตก็มีสิทธิ์ถามหาได้เช่นเดียวกันนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสุกี้แห้งไม่มีน้ำซุปมาช่วยเจือจาง บางทีคนทำเนี่ยเขาก็ใส่ซอสมาให้แล้ว แต่เราก็ยังเพิ่มน้ำซอสน้ำจิ้มเข้าไปอีก ก็เป็นการปรุงเพิ่มโดยไม่จำเป็น และเราก็ไม่รู้ด้วยว่าแอบอันตรายมากๆทีเดียวสำหรับอาหารจานนี้ค่ะ หมูกระเทียม เมนูนี้ทุกคนคงเข้าใจว่าไม่ควรจะทานบ่อยๆ เพราะนอกจากสารอาหารจะไม่ครบหมู่แล้ว เนื่องจากไม่มีผักเลยนอกจากผักชี บางคนนี่เขี่ยออกด้วยซ้ำไป จานนี้เนี่ยยังอุดมไปด้วยไขมันจากน้ำมัน บวกกับกระเทียมเจียว ยิ่งถ้าเกิดเลือกหมูมันๆก็ยิ่งไปกันใหญ่เลยนะคะ ถ้าเกิดกินแต่ข้าวราดหมูกระเทียม บวกไข่เจียวไข่ดาวเข้าไปอีก นอกจากปริมาณแคลอรี่มากมายที่ไม่น่าจะใช้หมดจนต้องเหลือไปกองไว้ที่พุงต้นแขนต้นขาแล้ว เรายังขาดสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ขาดใยอาหารที่ช่วยในเรื่องของการขับถ่าย เสี่ยงท้องผูก หรือริดสีดวงทวารได้อีกต่างหากค่ะ ที่นำมาเสนอทั้งหมดนี้ไม่ใช่ว่าเราต้องหยุดกินอาหารเหล่านี้ เพียงแต่ว่านานๆกินที หรือว่าเปลี่ยนเมนูไปเรื่อยๆ จะทำให้เราได้สารอาหารที่หลากหลายมากขึ้น ไม่เน้นไขมัน โซเดียม หรือน้ำตาลมากเกินไป จะได้หลีกเลี่ยงโรคร้ายต่างๆ และมีสุขภาพที่ดีได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ วันนี้ก็ยังมีอาหารที่อยากจะเตือนสำหรับคนที่มีอายุมากกว่า 30 ปีที่ไม่ควรจะกินเนื่องจากส่งผลเสียต่อสุขภาพค่ะ เริ่มต้นโยเกิร์ตค่ะคุณผู้ชมค่ะโยเกิร์ตที่มีรสชาติ เช่นรสสตรอเบอรี่บลูเบอรี่จะมีส่วนผสมของน้ำตาลอยู่มากทีเดียว เวลาเราอายุมากขึ้นเนี่ยการลดปริมาณการบริโภคน้ำตาลถือเป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วในอาหารที่เรากินเข้าไปรายวัน ไม่ว่าจะเป็นขนมปังซอสมะเขือเทศก็จะมีน้ำตาลเป็นส่วนผสมอยู่ ถ้าเกิดลดปริมาณการบริโภคน้ำตาลรายวันลงได้ก็จะเป็นผลดีค่ะ อาหารกระป๋องเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าอาหารกระป๋องนั้นมีโซเดียมมาก และมีผลการศึกษาพบว่าโซเดียมมีความเกี่ยวข้องกับภาวะความดันโลหิตสูง และทำให้ผิวหนังดูแก่กว่าวัย อาหารเช้าสำเร็จรูป รวมทั้งการรับประทานขนมปังไส้กรอกทาขนมปังทาเนย ขนมปังไส้สังขยาเป็นอาหารเช้า ถึงแม้ว่ามันจะสะดวกและรวดเร็ว แต่ว่าการกินอาหารหวานในตอนเช้านั้น ส่งผลต่อน้ำตาลในเลือด ถึงแม้ว่าเราจะเห็นเด็กๆที่กินอาหารพวกนี้เป็นอาหารเช้าเติบโตเร็ว และไม่มีปัญหาสุขภาพใดๆ แต่เมื่อถึงวัยผู้ใหญ่อาจจะเริ่มเห็นปัญหานะคะ เพราะเขามีผลงานวิจัยกันออกมาว่าการกินคาร์โบไฮเดรตที่เพิ่มน้ำตาลเข้าไป จะเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจค่ะ โปรตีนแท่งถึงแม้จะเป็นอาหารที่ได้รับความนิยมจากกลุ่มผู้ที่ต้องการลดน้ำหนัก หรือบางคนก็กินเป็นของว่าง แต่ทั้งนี้ผู้เชี่ยวชาญบอกว่าอาหารประเภทนี้เนี่ยจะมีโปรตีนอยู่ที่ 10 กรัมต่อแท่งเท่านั้น และที่เพิ่มเติมเข้ามานั่นก็คือน้ำตาลนั่นเองค่ะ น้ำอัดลม ผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารของสหรัฐอเมริกาบอกว่า ถ้าเกิดคุณคิดว่ากำลังอยู่ในวัยที่จะสร้างครอบครัวและต้องการจะมีลูก ให้คิดเลยนะคะว่าเครื่องดื่มจำพวกนี้เนี่ยเป็นศัตรูตัวสำคัญเลย ไม่เพียงมันจะอุดมไปด้วยน้ำตาล ซึ่งส่งผลกระทบต่อภาวะการเจริญพันธุ์ของคุณแล้ว มันยังมีส่วนเกี่ยวข้องกับโรคอีกหลายชนิดด้วยกัน คุกกี้ของว่างรสอร่อย แต่เป็นอาหารที่จะช่วยเพิ่มหน้าท้องให้กับคุณได้อย่างรวดเร็วทีเดียว แล้วก็ถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มอาหาร 40 อย่างบนโลกนี้ที่ไม่เป็นประโยชน์เอาซะเลยค่ะ รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ